สวัสดีครับ เอาเดี๋ยวมาดูรถแรงนะฮะ อย่า
เจอ เจอรวย
เฮ้ยเอาไมโครดันดีกว่ามันปลอดภัยรถนะ ไปไหวไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวบอกชิคกี้บอกว่าไหวก็ต้องไหวครับ
น่าจะนับนาที
<laughs> ตันน่าจะ หลายตันอยู่นะ จัดเต็มครับโอ้ อันนี้มันแรงขึ้นไหมเนี่ยระบบเนี่ย
เรื่อง
ไปดูครับว่าจะออกไวไหม เกือบเสร็จแล้วครับประมาณอีกวันหนึ่งนะ
วันนี้เสร็จแล้ววันนี้เก็บไปแล้ว
มาจะเก็บเสร็จขึ้นมันไม่นานหรอกมั้ง
ขึ้นขึ้นแค่ชั่วโมงกว่า
ขึ้นไม่นานหรอกดูไป ก็น่าจะเสร็จเลย เดี๋ยวดูรถแรงครับ นี่ถ้าไหวนี่สุดยอดเลยนะ เจ้าซีรีส์ครับ เออ แม่ โอ้แรง แค่นี้สบายครับ เอ้ยหมดไหม ไม่หมดครับโอ้แรงยิง เช็ดแต่ตรงนี้นะครับ ไปได้เฉยครับ น่าขนาดฝนตกทุกวันนะครับวิ่งได้สบายนะ ประมาณหกเจ็ดตันนี่แหละครับนี่ เอาเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวฝากไว้แค่นี้นะครับ